บอกด้วยคนนี้ครับ มา
ครับผม
คิดถึงมากเลยนะครับน้องชายตัวละครลับเหมือนกัน
ตัวละครลับ
เอ้ย
โอ้ช็อกอะ ช็อกช็อกช็อกมากๆเพราะว่า ล่าสุดเพิ่งคุยกันไม่นานเองอะว่าแบบ ยังโทรไปแซวนะว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ ยังไม่เจอหลานเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะพาไปหาเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวเขาดีขึ้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขาแวะมาเองอะไรอย่างเงี้ยออกมาข้างนอกแล้วดีขึ้นแล้วอ่ะมันนัดเจอกันมาหาหลานบ้างดีอะไรอย่างเงี้ย พูดหลายครั้งพูดหลายครั้งโหกับพี่อ๋อมผม ซี้กับพี่อ๋อมมากๆอยู่แล้วถ้าว่าในกลุ่มเพื่อนๆก็จะรู้ว่าพอดกับพี่อ๋อมมันจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่ะ
บางทีก็ชอบทะเลาะกันดีกันรักกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ทะเลาะอย่างนั้นนะหมายถึงว่าชอบแบบแซวกัดกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พี่อ๋อมมันเป็นคนเข้มแข็งมากอ่ะเขาสู้ด้วยตัวเองอ่ะแล้วบางทีเขาไม่ค่อยบอกเพื่อนด้วยนะ
อืมอืม
เขาคงไม่อยากให้เพื่อนแบบ เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมึงรักกูป่ะวะพอดนี่พี่อ๋อมชอบถามผมอะ ว่า มึงรักกูป่ะวะ
อืม
เขาถามบ่อยมากเขาถามตลอดนะครับสมัยก่อนเนี่ยพี่อ๋อมจะเป็นชอบถามผมตลอดว่าแบบเฮ้ยมึงรักกูป่ะวะพอดอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกเฮ้ย
เออ
พี่อย่าเครียดดิพี่อ๋อมเขาชอบ
อ่ะ
ไม่รู้ดิผมไม่รู้ว่าแต่เขาชอบถามผมชอบถามเพื่อนๆทุกคน
อ่ะอ่ะ
ลองถามเพื่อนๆเพื่อนดาราทุกคนได้
อ่ะ แสดงว่าเขาเป็นคนเก็บความรู้สึกและแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างหมด
พี่อ๋อมถูกต้องคืออย่างที่ผมจะบอกแหละพี่อ๋อมเขาเป็นคนแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆพอบางทีมีเรื่องแบบนี้เขาก็ไม่ได้อยากจะบอกใครทำให้คนอื่นเครียดนะผมคิดว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เขาถามผมแบบ
อืม อืม อืม
เอ้ยมึงรักกูปะวะผมบอกเขาทุกครั้งที่เจอกันว่าผมอะเฮ้ยพี่อ๋อมผมรักพี่พูดอะไรไม่ออกเลยอะมัน
อืม
แค่บอกเขาว่ามาหาแล้วนะครับ ก็ยังย้ำอะว่าเฮ้ย กูรักมึงนะพี่เหมือนเดิม
อืม